มาค่ะ เราก็จะมาต่อกันที่คาบที่ 2 ของเรื่องนี้นะคะ ก็ต่อจากคาบที่แล้วนะคะ ที่แค่พิจารณาว่าตามสมบัติเลย 2 ข้อ ว่ามันเป็นภาพที่เกิดจากการเลื่อนขนานหรือไม่นะคะ ทีเนี้ยคาบที่ 2 ของเราเนี่ยก็จะเป็นการที่ให้นักเรียนได้ฝึกการเลื่อนขนานตามเวกเตอร์ที่เขากำหนด ก็คือหนังสือกำหนดหรือครูกำหนดนั่นเองนะคะ ก็คือมีคนกำหนดให้เราแล้วเราก็เลื่อนตามนั้น ซึ่ง ก็ดูคร่าวๆ ตอนนี้คือยังไม่ต้องถึงขั้นที่แบบลึกระบบพิกัดฉากแกน x แกน y หรืออะไรนะคะ ครูจะให้นักเรียนได้แบบลองจากภาษาง่ายๆของเราก็คือนักเรียนรู้จักทางซ้ายทางขวาข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างใช่ไหมคะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะฝึกแค่เลื่อนไปทางซ้ายเท่าไหร่ ไปทางขวาเท่าไหร่ ไปข้างบนกี่ ข้างล่าง ข้างบนกี่เซน ข้างล่างกี่เซนอะไรอย่างเงี้ยก็พอนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงลึกในระบบพิกัดฉากอีกทีนึงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปต่อกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะสำหรับการเลื่อนขนานโดยเวกเตอร์ที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ ทีนี้ก็จะมาถึงตัวอย่างนะคะของการเลื่อนขนานจากเวกเตอร์ที่กำหนดให้ จากโจทย์นะคะ เรากำหนดรูปสามเหลี่ยม ABC แล้วก็กำหนดเวกเตอร์ MN เป็นเวกเตอร์ในการเลื่อนขนานนะคะ ให้เราหาภาพที่เกิดจากการเลื่อนขนานรูปสามเหลี่ยมนี้ ซึ่ง step แรกเลยเนี่ย เราแบบไม่มีอะไรเลย โจทย์ให้เรามาแค่นี้ใช่ไหมคะ สิ่งที่ต้องทำคือสร้างขึ้นมา ก็คือไปลากเส้นจากจุด N นะคะ ในแนวนอน แล้วก็ลากจากจุด N ในแนวตั้งให้มันมาตัดกัน เพื่อที่จะดูว่าระยะทางคือเท่าไหร่ เนี่ยนะคะ ลากเส้น M ในแนวนอน ไปทางขวา แล้วก็ลากเส้นตั้งเชื่อมระหว่างจุด N แล้วก็เส้นของจุด N เราก็จะได้จุดตัดขึ้นมา1จุด ก็กำหนดเป็นจุด P หรือจุดอะไรก็ได้แล้วแต่ที่ไม่ซ้ำกับ ABC แล้วก็ MN นะคะ เสร็จแล้วก็วัดความยาวทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้ง ทีนี้นะคะเราก็จะได้ความยาวทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะคะ เสร็จแล้วก็ปฏิบัติการเลื่อนจุด ABC ของเราทีละจุดได้เลยค่ะ โดยการเลื่อนจากแนวนอนก่อน อันนี้ครูเลื่อนให้ดูทีเดียว 3 จุดเลยนะคะ แต่ถ้านักเรียนทำเองเนี่ยก็ต้องเลื่อนทีละจุดถูกไหมลากจุด A ไปทางขวา ลากจุด B ไปทางขวา ลากจุด C ไปทางขวา ตามระยะทางของ รูป ตามระยะทางของเวกเตอร์ที่มันเลื่อนไปทางขวา 5.98 เซนติเมตร ทีนี้เส้นที่เราลากในรอบแรกเนี่ย มันก็ควรจะเป็นเส้นที่บางมากๆ เล็กมากๆ แทบจะมองไม่เห็น แต่ก็ ต้องเขียนนะ ไม่ใช่ฉันไม่เขียนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เขียนให้มันเล็กๆ แล้วก็ใช้ปากกาสีอื่นๆ ที่ไม่ใช่รูปต้นแบบของเรานะคะ หรือใช้ดินสอก็จะดีมากๆเลยค่ะ จะได้ไม่เลอะเทอะ แล้วก็ ง่ายด้วย เขียนเบี้ยวเขียนเอียงก็ลบได้อะไรอย่างงี้นะ เสร็จแล้วก็ลากขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปในแนวตั้ง ตามระยะทางของเวกเตอร์เราก็คือเลื่อนขึ้นไปในแนวตั้ง 4.01 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะเลื่อน A 1 ครั้งเป็น A prime A เลื่อนอีก1ครั้งจาก A prime ก็จะเป็น A double prime B double prime C double prime นะคะ พอเลื่อน2ครั้งเสร็จ เลื่อนขวาเสร็จ เลื่อนบนเสร็จก็จะได้รูป ก็จะได้ภาพที่เกิดจากการเลื่อนขนานค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เวลาเราเช็คนะว่าแบบเอ้ยจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็มีวิธีเช็คโดยการที่ อันนี้ในคอมมันก็ทำได้เนาะ เอาเวกเตอร์ไปทาบ เห็นไหม จากจุด A ไปจุด A double prime จากจุด C ไปจุด C double prime จริงๆมันก็คล้ายๆกับ ตอนที่เราวาดปริซึมอะนักเรียนจำได้ไหม ปริซึมมันจะต้องเกิดจากฐานสองฐานที่เลื่อนขนานไปในทิศทางเดียวกัน ประมาณเนี้ย ความยาวทุกเส้นต้องลากไปเท่ากันที่เราเคยทำอ่ะ ก็คล้ายๆกันก็ทำแบบนั้นได้เลยค่ะ จากเมื่อกี้นะที่ครูบอกว่ามันคล้ายกับปริซึมที่เราเคยวาดกันนี่เดี๋ยวครูจะเอาให้ดูเดี๋ยวครูจะทำให้ดู สมมติเรามีจุดอันนี้ใช่ไหมที่มันเกิดจากการเลื่อนขนานสองรอบจากการเลื่อนขนานตามเวกเตอร์เราเมื่อกี้นะ ถ้าเราลากเส้นเชื่อมจุด เนี่ย เราก็จะเห็นได้นะว่า รูปทรงมันก็คล้ายกับปริซึมของเราเนาะ แล้วทีเนี้ยถ้าเราวัดความยาว ถ้าเราวัดความยาวเส้นทั้ง3เส้น ถ้าเราวัดความยาวเส้นทั้ง3เส้นนะ เราก็จะรู้ว่าโอ้มันเท่ากันจริงๆ เหมือนกับสมบัติของการเลื่อนขนาน ที่บอกว่ารูปกับภาพต้นแบบจะต้องมีระยะทางระหว่างจุดกับจุดที่สมในกันเนี่ย ต้องเท่ากันทุกเส้น ก็แบบนี้ เห็นไหม มาค่ะ ตัวอย่างแรกจบไปนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นการทำย้อนกลับ ย้อนกลับยังไงก็ประมาณนี้ เรามีการเลื่อนขนานที่โจทย์กำหนดให้เราทุกอย่างแล้ว โจทย์กำหนดส่วนของเส้นตรง AB เป็นรูปต้นแบบ แล้วก็ส่วนของเส้นตรง A prime B prime เป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนาน ให้เราหาเวกเตอร์ในการเลื่อนขนาน พร้อมกับอธิบายว่ามันเลื่อนขนานอย่างไรนะคะ step แรกคือ ทำย้อนกลับก็คือลาก ส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุดที่มันสมในกัน ลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุดที่สมในกันเสร็จ จริงๆก็ได้แล้วนะเนี่ย ได้เวกเตอร์แล้วเนี่ย เวกเตอร์เป็นเส้นนี้เลย เนาะ แล้วก็ทีนี้แต่เรายังตอบคำถามไม่ได้ใช่ไหมว่ามันเลื่อนยังไง เลื่อนไปทางขวาหรือทางซ้ายทาง ขึ้นบนหรือลงล่างอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เราทำได้คือดูจากรูปต้นแบบ รูปต้นแบบก็คือจุด A ใช่ไหมคะ จุด A ไปหาจุด A prime ต้องเรียนว่ามันไปทางไหน ทางซ้ายหรือทางขวา เฉลย มันเลื่อนไปทาง ซ้าย เลื่อนไปทางซ้ายกี่หน่วยเนี่ย เรายังไม่รู้ เราวัดมั่วๆเลยก็ไม่ได้ สิ่งที่เราต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลากเส้นตั้งฉากจากจุด ที่เราเลื่อนขนานไป ให้มันไปตัดกับเส้นแนวนอนนี้นะ พอเราลากเส้นตั้งฉากเสร็จ เราก็จะได้และจุดตัดที่มันตัดกัน แล้วเราก็แค่วัดระยะทางเนี่ย เหมือนอันนี้ จาก A ไป U ได้ 6.4 เซนติเมตร หมายความว่ามันเลื่อนจากจุด A ไปทางซ้าย ถูกไหม ทาง U มันอยู่ฝั่งซ้าย ทางซ้าย 6.24 เซนติเมตร แล้วจาก U ไป A prime เนี่ย มันก็คือจากจุด U มาจุด A prime ก็คือจากจุดตัดเลื่อนลงมาข้างล่างหาจุด A prime นะคะ ก็คือเป็น 3.6 เซนติเมตร ดังนั้นเวลาที่เราจะอธิบายเนี่ย อธิบายเวกเตอร์เนี่ย ก็แค่บอกไปว่า มันเลื่อนขนานจุด A และจุด B เลื่อนไปทางซ้าย 6.24 เซนติเมตร และเลื่อนลง 3.62 เซนติเมตร แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ข้อนี้ ทีเนี้ยเวลาเราจะตอบอะนะ ครูลืม นักเรียนวาดเส้น เข้มๆ หนาๆ ทับ จริงๆ ควรวาดตรงนี้ ทับตรงนี้ไปเลยนะ แต่ว่าครูวาดไม่ได้ พอครูวาดแล้ว มันงง แล้วมันก็เส้นบางทับเป็นเส้นหนา เส้นหนาเป็นเส้นบางมั่วไปหมดเลย ครูก็เลยต้องวาดแยกคนละที่แบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนจะวาดแยกแบบครูนะ นักเรียนต้องเอาให้มันขนานกับเส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้นะคะ วาดมั่วๆไม่ได้นะ เนี่ยค่ะแต่ละการบ้านสำหรับข้อที่ 2 แล้วก็มีการบ้าน ในหนังสือเรียนหน้าที่ 67 ข้อ 2 ใหญ่ ข้อ 3 ใหญ่ แล้วก็ข้อ 4 ใหญ่นะคะ ทีนี้ทำเสร็จแล้วก็ส่งตามช่องทางที่เราตกลงกันไว้ได้เลยนะคะ บางห้องก็อาจจะเป็น Google Classroom บางห้องก็อาจจะเป็น LINE กลุ่มของเรา ก็ถ่ายรูปหนังสือพร้อมลงชื่อตัวเอง แล้วก็วันที่ที่ทำส่งได้เลย เดี๋ยวครูเน้นย้ำในกลุ่มเราอีกรอบนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ